เมืองทองเนื้อก้าวมะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำงามล้ำน้ำใจ ใช่แล้วครับ ผมพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อติดตามบรรยากาศการเชียร์ของทีมแห่งเมืองสามอ่าว ที่เวลานี้กำลังทำผลงานได้ดี รั้งรองจ่าฝูงฟุตบอลดิวิชั่น 2 โซนภาคใต้อยู่ แต่ก่อนเข้าสนาม ผมอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนี้ก่อนนะครับ เพราะที่นี่ถือเป็นเมืองที่สงบเงียบที่มีที่ท่องเที่ยวสวยๆมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นอ่าวที่ขึ้นชื่อ ไม่ว่าจะเป็นอ่าวมะนาว อ่าวบ้านกรูด อ่าวบางเบิด อ่าวประจวบ รวมไปถึงอ่าวน้อย หรือหากเบื่อทะเลแล้ว ก็จะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดก็ไม่ผิดกติกานะครับ จากเรื่องเที่ยวเราไปดูฟอร์มของประจวบคีรีขันธ์กัน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคกลางตอนล่าง ฤดูกาลก่อน พวกเขาเล่นในโซนภาคกลางภาคตะวันตก และได้ไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีก แต่น่าเสียดายต้องตกรอบและช่วยไปเล่นดิวิชั่น 1 ทว่าฤดูกาลนี้กลับถูกย้ายมาอยู่ในโซนภาคใต้ และพวกเขาก็ยังคงทำผลงานในฤดูกาลปกติได้ดี เวลานี้พวกเขาอยู่ที่ 2 ของตาราง แข่ง 15 นัดมี 33 คะแนน ปีนี้ทีมงานของพวกเขายังทำทีมโดย ผู้จัดการทีมคนหนุ่มอย่างสจ.เสกสรร ณ เมืองจันทร์ ขณะที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนเป็นโค้ชธง ธงชัยสุขโกกี อดีตกุนซือที่เคยพาอยุธยาเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 1 มาแล้ว ซึ่งปีนี้โค้ชธงมั่นใจว่าจะพาประจวบขึ้นชั้นอย่างแน่นอน แม้จะเหนื่อยหน่อยก็ตาม
นะครับ
คือเป้าหมายชัดเจนนะครับก็
สมาคมกีฬาจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดการประเทศไทยก็
อันดับแรกเราต้องพาเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนเป้าหมายที่แท้จริงของเราก็คือพาประจวบ FC เล่นดิวิชั่น
มีเงิน เล็กๆน้อยๆนะครับให้เป็นกำลังใจสำหรับช่วยกันปลุกปั้นนักกีฬา
1ในฤดูกาลหน้า ก็ฤดูกาลที่แล้วเข้ามาในช่วงของแชมเปี้ยนลีกนะครับตัวนักเตะเนี่ยก็เป็นนัก
เพื่อส่งเข้าร่วมงานแข่งขันในกีฬาเยาวชนแห่งชาติและกีฬาแห่งชาติ
เตะของเก่าซึ่ง รูปแบบแล้วก็สไตล์อาจจะไม่เหมาะกับแทคติกผม
แล้วก็ทำเหรียญกลับไปสู่จังหวัดของเรานะครับ
ปีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนักเตะเราเลือกมาใหม่เราเลือกมาเองหลายคนทำได้ตามแทคติกหลายคนเคยเล่นด้วยกันมาแล้วก็สร้างผลงานได้ดีนะครับปีนี้ฉะนั้นก็ไม่มีข้ออ้างนะครับปีนี้เป้าหมายคือเราต้องเข้าแชมเปี้ยนลีก
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับแฟนๆบอลนะครับ ตั้งแต่เลขที่2นะครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
คงไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วก็คิดว่าน่าจะทำได้ด้วย
เป็น 18 นาฬิกา
ปีตอนอยู่อยุธยาพี่ธงเคยบอกว่าจะไม่โกนเคราจนกว่าจะเลื่อนชั้นปีนี้
ทุกแมตช์เลยนะครับ ก็ขอแจ้งแฟนๆบอลทุกท่านเพื่อ
โอ้ก็
นานไปไหมนานไปไหม
ทราบ ทั่วๆกันนะครับ
คือ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อนๆที่ยังไม่มาดูก็
มันเหมือนกับ ทีแรกคิดว่าจะไม่โกนแล้ว
ต่อไปนะครับ
ก็เอานิดนึงนะ
18 นาฬิกา
ก็ เหมือน
ทุกแมตช์นะครับที่เราเป็นเจ้าบ้านนะครับ
เรามีเคล็ดนิดนึงก็คือถ้าเรา ผมพาทีมประจวบ FC ขึ้นD1ได้ก็คงจะโกนหนวดซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายเลยมากนะ2 สัปดาห์ก็ขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับโค้ชธงมาตลอดนะไม่เคยโกนก็ถ้าขึ้นดิวิชั่น 1ได้ก็จะโกนครับก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับบางครั้งบางเกมเราอาจจะรู้สึกว่า เกมออกมาหรือว่าผล ออกมาเนี่ยอาจจะขัดใจกับเรา บางทีการวินิจฉัยของผู้ตัดสินอาจจะตรงกันข้ามกับความรู้สึกของเราบ้าง แต่ก็เราก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่า เราต้องยอมรับในกติกานะครับ ส่วนในเรื่องจะถูกใจหรือไม่ถูกใจนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นขอให้แฟนบอลมาให้กำลังใจนักบอลเยอะๆนะครับ กระตุ้นนักบอลเราให้สู้มากกว่าเดิมเท่าตัวนะครับเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของเราคือเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ขึ้นสู่ดิวิชั่น1แล้วก็ผมก็มั่นใจว่าปีหน้าประจวบ FC ต้องอยู่ในระดับดิวิชั่น1แน่นอนครับ
ส่วนนี้เป็นกลุ่มกองเชียร์ปีศาจพันตากองเชียร์พันธุ์แท้ที่เหนียวแน่นของทีมประจวบ กลุ่มกองเชียร์นี้ตามติดและเชียร์มานานตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร และไม่ต่างจากทุกสโมสรที่ตามเชียร์และลุ้นให้กำลังใจตลอด 90 นาที
กลุ่มปีศาจพันตาเนี่ยมาจากการรวมตัวกันครั้งแรก มีไม่กี่คนครับ แล้วตอน ก็ขยับมาเรื่อยๆทุกปีครับ มีเพิ่มขึ้นมาทุกปีครับ ฤดูกาลที่แล้วเราคาดหวังแค่ไปเที่ยวแชมเปี้ยนลีกครับ ฤดูกาลนี้เราคาดหวังว่าจะไปD1ครับ ถามทุกคนก็ได้ครับ ใช่ไหมเราจะไปD1ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เราจะไปD1
ประจวบ FC ฤดูกาลนี้ทุ่มงบประมาณ 15 ล้านบาท พวกเขาทุ่มกันสุดตัว เดิมพันหมดหน้าตักเพื่อเลื่อนสู่ดิวิชั่น 1 ให้ได้ หากไม่คือหยุดส่งทีมลงแข่งขัน เนื่องจากการเดินทางที่ลำบาก และด้วยการยืนให้กำลังใจและตามลุ้นตามเชียร์ตลอดเวลาทำให้ขุนพลทีมต่อพิฆาตไล่บุกไล่บี้ และเล่นได้อย่างเหนือชั้นกว่าผู้มาเยือนทุกครั้ง โดยเฉพาะจังหวะที่ทีมรักของพวกเขาส่งบอลเข้าไปตุงตะข่าย เสียงเฮจึงกระหึ่มทั้งสนาม3อ่าวเลยทีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมประจวบจึงเล่นได้ดี มีก๊อก2ก๊อก3มาตลอด และด้วยฟอร์มแบบนี้บอกได้เลยว่าประจวบ FC มีลุ้นไม่แค่ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น แต่ลุ้นขึ้นสู่ดิวิชั่น1แน่นอน
ก็พอใจครับกับ3แต้มนะครับ ขอฝากแฟนบอล ให้เข้ามาเชียร์แบบพวกผมกันเยอะๆหน่อยครับ พวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด
I play here in two teams before Prachuap, and now I'm try to put this team, this big team, the big friend, big family in Division 1. I hope this is good organized, good professional team. Need to improve more, but I think in Division 1 can play, can stay in Thai League maybe in 2 years, 1 year more.
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับ แนะนำติดชมรายการใน Facebook Fanpage ของรายการที่ขึ้นหน้าจอกันเยอะๆ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ